กับผมนักศึกษาวิชาทหารธีรพัฒน์ แสนนิทาชั้นปีที่สาม
ผมนายธีรพัฒน์กาบคำชั้นปีที่สาม พวกเราเป็นตัวแทนจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ศูนย์ฝึกปัว
วันนี้พวกเราพามาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านตามมาเลยครับ
นอกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านยังเป็นที่ตั้งของวัดน้อย วัดที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทย จากคำเล่าขานสืบต่อกันมา เชื่อว่าพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ สามสิบหก เป็นผู้สร้างขึ้น เพื่อให้ครบตามที่กราบบังคมทูลไป โดยตัววัดมีความกว้าง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตร ยาว สองจุดสามสี่ เมตร และสูง สามจุดสามห้า เมตรครับ
ครับนี่นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะครับโดยเดิมนะครับเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครน่านนะครับผมโดยด้านในนะครับจะมีการจัดแสดงศิลปะ โบราณวัตถุต่างๆรวมไปถึงประวัติศาสตร์และการใช้ชีวิต การดำรงชีวิตของชาวพื้นเมืองน่านอีกด้วยครับโดยสิ่งที่สำคัญที่สุดใน พิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็จะเป็นงาช้างดำซึ่งงาช้างดำนี้นะครับยังมีประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ชัดเจนครับผมแต่มีข้อสันนิษฐานไว้แล้วว่าเป็นงาช้างที่ อยู่ข้างซ้ายและมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงดำครับโดยมีขนาดงาปรียาวนะครับ เก้าสิบสี่เซนติเมตรและมีน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับโดยงาช้างดำนี้ครับยังถือเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านอีกด้วยครับ โดยนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดแสดงของชนเผ่าต่างๆนะครับรวมไปถึงห้าชนเผ่าด้วยกันครับก็จะมีไทลื้อ แม้ว เย้า ถิ่นแล้วก็ผีตองเหลืองอีกด้วยครับโดยด้านบนนะครับก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับแผนผังหรือว่าประวัติศาสตร์ของการเมืองของจังหวัดน่านนะครับก็จะมีสถานที่ต่างๆในการจัดโบราณคดีหรือว่าการจัดสถานที่สำคัญสำคัญนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับชาติพันธุ์นะครับก็จะเป็นการจำลองการใช้ชีวิตของคนจังหวัดน่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าสถานที่สำคัญเช่นการแข่งเรือหรือว่าการแข่งต่างๆของจังหวัดน่านอีกด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับด้านในยังมีการจัดแสดงต่างๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น ด้านชนเผ่าต่างๆที่มีความสำคัญเกี่ยวกับจังหวัดน่านแล้วก็ชาติพันธุ์นะครับหรือว่าการที่จำลองการใช้ชีวิตของคนจังหวัดน่านอีกด้วยครับ
อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้ของที่นี่ก็คือซุ้มลีลาวดีข้างหลังของผมนี่เองครับ ดอกจะออกช่วงเดือนมีนาคมยาวไปถึงพฤศจิกายน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ